สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วานเห็นแจมมานะคะ เอารูปนี้มาโชว์วานตั้งแต่ดึกๆวันที่ผ่านมานะคะ เขาบอกว่าเมนูนี้อร่อยมากเลยค่ะ วันก็เลยเอาไปโชว์คุณย่า คุณย่าบอกว่าฉันอยากกินมั่ง วันนี้ก็เลยลองทำค่ะทุกคนค่ะ วันก็มี น้ำพริก แกงกะหรี่พอดีพอดีนะคะ ซื้อมาเก็บไว้พอดี แล้วก็ยังไม่ได้ทำ วันนี้ก็เลยลองมาทำดูค่ะทุกคนค่ะ ว่าคุณแม่ย่าจะชอบไหม วันจำไม่ได้แล้วค่ะว่าวันเคยทำไหมแกงกะหรี่หมูนะคะทุกคน วันจะทำเฉพาะสำหรับสามท่านนะคะ สามท่านหรือสี่ท่านนะคะ มันก็ใช้พริกแกงนะคะ ของไทยเรานะคะ เอามาผัดไม่เผ็ดมากนะคะ พริกแกงกะหรี่ไอตัวนี้นะคะ ทุกคน นี่ วันก็ใช้กะทิไปแค่กระป๋องเดียวเองนะคะ สี่ร้อยมิลลิกรัมเองค่ะทุกคน นี่มันก็ทำให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือญาติๆเขาดู ไม่ได้ทำเยอะนะคะ ก็ทำกินสำหรับครั้งเดียวนะคะ ไม่ได้ทำเก็บไปเยอะ เพราะว่าหมูที่ซื้อมาวันนั้นยังเหลือนะคะ ก็เลยอยากทำให้มันหมดหมด อันนี้ก็คือผงเคอรี่นะคะ ก็มีตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ มันก็เอามาใส่ด้วย เพื่อเพิ่มให้มันมีสีสันขึ้นมาหน่อยนะคะ สีเหลืองขึ้นมาหน่อย ทำแบบง่ายๆค่ะทุกคน หมูนี่มันก็หมักแล้วนะคะ หมัก ก็คือหมูที่วันที่วันเอาไปผัดกับเส้นมาม่านะคะ มันไม่หมดก็เลยเอามา ผัดเอามาทำแกงกะหรี่อีกรอบนะคะ นี่มันยังเหลืออยู่ วันนี้คุณย่าจะมาทานข้าวด้วยนะคะ มากินข้าวด้วย ก็เลยทำเมนูนี้ แกบอกว่านานมากแล้วนะคะ ที่วานไม่ได้ทำแกงกะทิ เมนูกะทิให้แกกิน วันนั้นนะคะ ทุกคนป้ามีนาป้าเดียนานะคะ ก็รอนะคะ พวกแกงกะทินึกว่าวานจะทำแกงกะทิไป แต่วานก็เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าวานถามคุณแม่ย่าแล้วบอกว่า ทุกคนที่เราจะไปงานวันนั้นเขาทานเผ็ดได้ไหม แม่ย่าบอกว่าไม่แน่ใจ ถ้าบอกว่าถ้าเขาไม่ทานเผ็ดเธอก็บอกเอาพริกไปด้วย วันก็เลยมันไม่ได้ ต้องรู้ก่อน ถ้าเอาแยกพริกออกอ่ะ มันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะเป็นจืดๆขาวๆไปนะคะ มันก็จะไม่มีรสชาติ วันก็เลยเปลี่ยนเป็นผัดมาม่าหมูไปแทน เพราะว่าวานรู้อยู่แล้วนะคะ ป้าเดียนา ป้ามีนาคุณแม่ย่าเนี่ยแกกินได้นะคะ ครอบครัว เพราะว่าเราเจอเราทำบ่อยนะคะ รู้ว่าเขาทานเผ็ดได้ แต่คนอื่นเราไม่รู้ไง แต่นี้พอรู้แล้วนะคะ ก็ครั้งหน้าก็จะลอง ทำเมนูนี้ไปให้เขากินดู ขนาดลูกชายวานยังกินได้เลยนะคะ เมนูนี้ สงสัยจะอร่อยจริงนะคะ นี่ มันก็ทำทานเฉพาะ สองสามท่านนะคะ ไม่ได้ทานเยอะ ไม่ได้ทำเยอะนะคะ นี่มันก็ใช้มันฝรั่งแค่หัวเดียว หัวหอมใหญ่ก็แค่หัวเดียวเองค่ะ หมูก็แค่ สามร้อยกรัม สี่ร้อยกรัมเอง ไม่ได้เยอะ ก็ทำกินเฉพาะใน ครอบครัวเรานะคะ สามท่าน สี่ท่าน สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ นี่มาดูคอมเมนต์ของคุณแม่ย่านะคะ ว่าแกจะชอบไหมเมนูนี้ ถ้าใครจำพอจำได้นะคะ ไม่รู้ดาวันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันเคยว่าวันเคยทำเมนูเมนูนี้ไปหรือยัง ส่วนมากนะคะ ทุกคนเขาจะ ทำแกงกะหรี่ไก่ใช่ไหมคะ วันนี้จะทำหมูส่วนมากจะทำไก่เนาะ นี่เราไปดูคอมเมนต์คุณแม่ย่ากันค่ะ วันก็จะทำน้ำซอสด้วยนะคะ น้ำจิ้มเขาเรียกว่าน้ำสา ที่ใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็ผัก แตงกวานะคะ ทุกคนวันก็ทำด้วยแก้เลี่ยนนะคะ ทุกคน
เราจะไปด้วยตัวเองอ่ะแล้วเราจะไปยังไง ร่างกายเราต้องแข็งแรงสิ เราจะอยู่คนเดียวได้ เราต้องแข็งแรงยกของได้ เราก็ต้องออกกำลังกายสิ ถ้าเราร่างกายเราไม่แข็งแรงเรายกของไม่ได้ หรือว่าถ้าเราปล่อยตัวให้เละเทะปาร์ตี้กินของไม่ดี ไม่เปลี่ยนแปลงการกินการอยู่เบาหวานความดันมา แต่แม่วางแผนชีวิตตั้งแต่อายุสี่สิบบอกให้ค่ะ ปีนี้ไม่ได้เป็นเบาหวานความดันไขมันอะไรไม่เป็น
เรื่องราวของแม่ออนและลูกชาย คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆ ที่
อันนี้เป็นกากโอเลี้ยงเนาะกากหนึ่งอะค่ะประมาณสองขีดเนาะมัดนี่เพื่อจะเพื่อกระสอบ ถ้า ให้รักษาเนื้อเนาะก็คือลวกแล้วก็เก็บไว้อะค่ะ ก็ได้นานก็คือพอเราผสมแล้วก็ค่อยเอามา แต่เก่ง อ่ะโอเคโอเค
สรุปแล้วผักโบยเล้งเนี่ยทำไมมันถึงทำให้อร่อยล่ะครับพี่ฟ้า
เพราะว่ามันมีกรดออกซาลิกเยอะ ทีนี้คนที่เป็นเกาต์อะไรเงี้ย เป็นนิ่วอย่างเงี้ย กินแล้วปวดเข่าค่ะ
กินได้ยังไงครับ
ก็ได้ค่ะ คนแก่ๆที่เป็นเกาต์ก็พอกินได้
โอเคโล่งใจครับ เจ้าปวยเล้งนี่กินไปแล้วมีประโยชน์อะไรบ้างแย่เข้ามาลุย แล้วแกงจืดปวยเล้งของพี่นี่เคล็ดลับคืออะไรครับ
มันอยู่ที่การใส่ใจ ตั้งแต่วิธีการปลูกดูแลรักษา แล้วก็มาทำ
และนี่ก็คือพี่โอ๊ตครับพระเอกวัยหกสิบแปดปีของเรา โอ้โหยังดูแข็งแรงแถมหนุ่มยังแน่นอยู่เลยอ่ะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้คือที่ตำบลทุ่งกระโสกนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสี่ไร่ที่มันรกๆ
เขายังเรียนไม่จบ แต่ว่าพอเขาเรียนจบแล้วเราก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาเรียนอย่างนี้แล้วไหล่ไม่สวยเพราะ โฟกัสให้ถูกจุดปัญหาก็คือว่าแม่เล่นอะเองอะได้ แต่ทีนี้มันก็เหมือนพวกเราเล่นทั่วไปแล้วยังไม่มีเทรนเนอร์กล้ามที่มันขึ้นมาน่ะมันสวยค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ลูก แล้วทีนี้พอเราได้ลูกมาสอนอะเราได้กล้ามที่เป็นแบบหน้าต่างแขนอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาแห้งๆเขาเป็น เราก็ดีใจเพราะว่าที่ได้สิ่งนี้มาเพราะว่าลูกมีความรู้แล้วแม่โฟกัส
คะ และแม่ออนทำได้ยังไงคะ
เริ่มต้นตอนแรกอ่ะก็คือพื้นฐานเป็นคนรักสวยรักงามมาตลอดเลยค่ะ แล้วทีนี้ตอนเริ่มอายุสี่สิบอะค่ะน่าจะเป็นแบบผู้หญิงทุกคนที่เป็นแบบว่าข้างเอวเนี่ยค่ะมันจะออกก่อน แล้วมันก็จะบวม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 ขึ้น เราก็ไม่รู้เอ๊ะทำไมตรงนี้มันออก แล้วแล้วเราจะเป็นยังไงเราจะทำอะไรถ้าบั้นปลายชีวิตเราก็คิดอยู่คร่าวๆเพราะว่าเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเราไม่ได้มีสามีเราก็คิดอนาคตไปเราก็เลยหาเจอค่ะว่าคนมีอายุเราก็เห็นเยอะอะค่ะเขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลย
วิ่งดีพอสายๆปุ๊บเนี่ยรถหายหมดเลยลุงว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรลุงก็เอามือไปจับดูโอ้มันร้อน ลุงก็เลยเอ๊ะน่าจะเปลี่ยนใหม่นะลุงเลยเอา เสื้อสีเขียวมันก็เดินแต่เดินไม่ดีลุงก็สังเกตว่าเอ๊ะมดแดงมดแดงมันต้องสีแดงลุงก็ว่าเมื่อวาน
แม่ย่าวานเห็นเมนูกะทิทีไรนะคะ
Piccante, no nonna?
ยิ้มแก้มปริเลย แกชอบมากๆเลย วานบอกว่าระวังด้วยนะพริกอันนี้มันเป็นพริกไทยนะคะ มันเผ็ดนะ อย่าใส่เยอะลองชิมก่อน แต่น้ำ
Assaggi.
น้ำส้มแล้วก็มันจะออกเปรี้ยวหวานหน่อยนะคะ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวหวานเนาะ แล้วกี้ก็กลิ่นหอม นะคะ
Prendi tu, questo no, non si mette.
กลิ่นหอมของหัวหอม หอมแดง
Mm.
เข้ากันมากเลยค่ะทุกคน
Buonissimo, guarda.
แม่ย่าบอกว่าอร่อยมากเลย แกไม่แตะเลยนะคะ เมนูอิตาเลียน วันก็ทำสปาเกตตี้หอยนะคะ ให้พ่อลูกด้วย แล้วก็มีทอดหมึกด้วยนะคะ นี่ ลูกชาย แม่ย่าไม่แตะเลย ขอถ้า มีอาหารไทย
Che buono.
Buono.
นะคะ แกจะไม่แตะเมนูอิตาเลียนเลย
Anche piccante, guarda.
วันก็มี ผักทอด
Mhm, poco piccante.
ด้วยนะคะ ซูกินี่นะคะ แล้วก็แครอทนะคะ ชุบไข่ทอด เอาวางไว้ให้แกกินนะคะ เป็นสลัด อันนี้จานของวานเองค่ะ นี่น้ำซอส นี่พวกเรากินอาหารไทยนะคะ หวานแล้วก็แม่ย่า ลูกชายเห็นแม่ย่าทานน่าอร่อยนะคะ ก็เลยอยากชิมด้วย มัสซิโมก็หมดไปสองจานนะคะ ขนาดกินสปาเกตตี้ไปแล้วหนึ่งจานพูนๆนะคะ
Questo aceto di mele
ทุกคน
Mm.
แกชิมแล้วนะคะว่านึกว่ามันจะเผ็ด
con peperoncino e ce-
แต่ลูกบอกว่าไม่เผ็ด
cetrioli.
เขาบอกว่ากินได้แม่ขออีกจาน
Cetrioli. Buono.
Mhm.
กินเกลี้ยงเลยค่ะ มาดูคอมเมนต์ แม่ย่านะคะ
Mette la messa piace tutto, guarda.
แกจน
Mm.
เหมือนกับเอาขนมปังนะคะ เช็ด เช็ดตามถ้วยนะคะ ไม่เหลือสักชิ้นเลย ลูกชายวานก็กินนะคะ
Buono, amore, ti piace?
อร่อยมาก
ยกนิ้วดิ ยกนิ้วให้หม่าม้าสิ
ลูกชายบอกว่าอร่อยมาก อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคนค่ะ
Pollice, alzare pollice.
ทุกคนยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย ทั้งพ่อทั้งลูก นี่ดูคุณแม่ย่าใช้แบบนี้เลยค่ะ ใช้ขนมปัง นี่เช็ดถ้วยเช็ดจานแบบนี้เลยค่ะ ไม่เหลือสักหยดเลยค่ะ แกบอกว่าอร่อยมาก
Mm.
ดูท่าสายหัวของแกเป็นแขกไปแล้ว ไม่ใช่อิตาเลียนแล้วค่ะ ตอนนี้ วันนี้ก็นำภาพนะคะ ของ
Ma mangi il pane con la salsa.
ของโปรด แม่ย่าอาหารไทยนะคะ มาฝาก แกมีความสุขมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ กับครอบครัวของเรา สวัสดีค่ะ